อยู่บ้านข้อยมีหมากแตงโม หมากส้มโอ หมากยม หมากมี นอกจากนี้ก็หมากกอก หมากขาม เป็นทุกยาม หมากเฟือง หมากพร้าว บ้านเจ้า เจ้าก็ละมุดลำไย หน่วยใสๆ ก็หมากพร้าง หมากม่วง อยู่เลียบข่วงก็แม่นต้นหมากเขือ หยับไปเหนือก็ต้นหมากขี้หูด จับตูดปูดก็หมากเดื่อแคมของ มีหมากจอง หมากจับ หมากกล้วย เม็ดอวยสวยก็ข้าวโพดสาลี หลายอีหลีก็เต็มสวนเต็มไฮ่ หน่วยใหญ่ๆ ก็แม่นหมากแตงหลาย แต่ว่าคนกินหลายนั้นแม่นหมากกล้วย มีทั้งหน่วยน้อยกับหน่วยใหญ่หลายแนว หน่วยแห้วๆ ฮ้องว่าหมากกล้วยตีบ อยู่บ้านข้อยมีหมากแตงโม หมากส้มโอ หมากยม หมากมี นอกจากนี้ก็หมากกอก หมากขาม เป็นทุกยาม หมากเฟือง หมากพร้าว บ้านเจ้าเจ้าก็ละมุดลำไย หน่วยใสๆ ก็หมากพร้าง หมากม่วง อยู่เลียบข่วงก็แม่นต้นหมากเขือ หยับไปเหนือก็ต้นหมากขี้หูด จับตูด